นะครับ นะครับ โอ้ สวัสดีครับนะนะวันนี้ก็จะพามาตกปลาแบบชิงหลิวนะครับพอดีวันนี้มีเวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเราจะได้ตัวกันไหมนะครับวันนี้ครับไปรับชมกันเลยครับไป ตกเป็นแบบไม้ตายตะขอเดียวนะครับ นี้ตะขอที่ใช้ก็เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ สายเมนสิบปอนด์นะครับสายหน้าสิบปอนด์นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเราจะได้ตัวไหมครับ ครับไปรอรับชมกันเลยครับ ภาพไม่สวยยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ดีไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะครับพอดีถ่ายไปแล้วไฟล์ไฟล์ที่ถ่ายไปใช้ไม่ได้นะครับ เสียดายนะครับ มีฝูงลูกปลาอยู่ข้างนอกนะครับและเป็นฝูงลูกปลานิลนะครับ ตัวมีอาการนะครับ กดลงไปครึ่งข้อนะเมื่อกี้ อืมปลาซิวนะครับ ถอนแล้วโอ้โห ถอนไม่ติดนะครับ เสียดายครับ ผมเซฟร่มใหม่ ต้นเซฟตัวเรียบร้อยนะครับ น่าจะพอมองเห็นทุ่นกันลางๆอยู่นะครับ ทุ่นเหมือนจะมีอาการนะครับ เอานะครับ เรียบร้อยอยู่นะครับหนึ่งตัวปลาอะไรเอ่ย ตะเพียนนะครับนี่ฮะ มา ตะเพียนนะครับ จับพายนะๆได้ชมกัน โอเคนี่ตะเพียนนะครับ โอเคไปครับเดี๋ยวมารอรับชมตัวต่อไปกัน ถ้าภาพวันนี้ได้น้อยยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝนก็กำลังจะตกเหมือนกันครับได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับแต่แดดออกอยู่นะครับ ไป ตกกันเรื่อยๆ ไปดูกันครับจะมีเพิ่มไหม เอ๊ะเกือบไม่ทันถอนสุดดอกเลยครับไปตัวนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนนะครับตัวนี้ นี่ครับ ข้างนอกมีฟองปลาเต็มเลยนะครับเนี่ย ข้างนอกครับฟองปลาขึ้นเต็มเลยครับ แต่ไม่เข้าเหยื่อนะครับ อ้าว ทำไมถึงทุ่นลอยไปอย่างนั้น ผมน่าจะโยนไม่ตรงจุด หรือว่าน้ำไหล ทุ่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมถอนนะครับ เหมือนจะมีอาการ เรียบร้อย เป็นปลาตะเพียนนะครับเนี่ย ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับสามนิ้วนะครับเนี่ย โอเคครับไปชมตัวต่อไปกัน นี่ก็อยากจะได้สัก สิบตัวให้นาๆได้ชมกันนะครับวันนี้ ลองดูที่จะทำได้เป้าไหมสิบตัววันนี้ครับตอนนี้ได้ประมาณสามตัวนะครับสามสี่ตัว จะมีอาการนะครับ เอ๊ะ ไหนตัวครับเนี่ย โอเคครับไปชมตัวต่อไปกัน ผมหย่อนเบ็ดลงไป ลองเช็คทุ่นดูครับ ได้ลูกปลานิลมาเฉยเลยครับเบ็ดลงปุ๊บปลานิลกินปั๊บเลยครับ โอเคแต่ตอนนี้ปล่อยไปนะครับปล่อยให้เขาไปโตกันนะครับลูกปลานิลตัวนี้ ไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับเมื่อกี้ หย่อนเบ็ดลงไปเปล่าๆปล่อยไปแล้วครับโอเคครับ งงเลยครับเมื่อกี้ เบ็ดเปล่านะครับหย่อนลงไปลองเช็คทุ่นนะครับ <laughs> ลงไปกินเบ็ดเข้าเต็มปากเลยครับ ฟุกนะครับเมื่อกี้ โอเค โอเคมาแล้วครับ นี่ตะเพียนตวงลงปุ๊บกินปั๊บนี่ครับ สิบกว่าวินะครับลงไปกินเลยนะครับ โอเคครับ น้าท่านไหนมีอะไรแนะนำยังไงแนะนำได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับ ตรงไหนไม่ดีแนะนำได้เลยนะครับจะเอาไปแก้ไขปรับปรุงนะครับ พอดีผมมือใหม่ด้วยนะครับ จมอยู่นะจมอยู่กับน้ำนั่นแหละ ลงไปเอาเลยครับ ตอนแรกว่าจะลองตกมันล้านแตะนะครับ ตอนแรกที่มาถึงลมแรงนะครับ ก็เลยตั้งไม้ตาย เอ้าจมเลยครับ โอ้โห เสียดายครับ เอ๊ะ มัดนุ่มๆ แคบมาอีกตัวหนึ่ง เป็นตะเพียนหางแดงนะครับตัวนี้ นี่ครับ ครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วนะครับวันนี้ น่าจะมีคลิปให้นานาได้ชมกันแล้ว คุณถอนนะครับ โอเค ตะเพียนนะครับเนี่ยสายสวยอยู่ครับตอนนี้ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับ เดี๋ยวผมประคองให้นานาได้ชมกันอย่าหลุดนะ นี่โอเคครับ ตัวก็พอสวยอยู่นะครับเนี่ย สายกำลังทอดนะครับ โอเคครับไปเราชมตัวต่อไปกัน มีอาการอยู่นะครับ โอเค ถามมาหนึ่งข้อวัดเลย นี่ครับ ตัวหนึ่ง ขึ้นจมไปแล้วนะครับ โอเค คุณจมลงไปครับ ไหลจมเลยนะครับ ตัวสวยนะครับ ครับไป เดี๋ยวผมลองแบบนวดนิ่มดูนะครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ ผมมือใหม่นะครับ ไม่ค่อยเก่งนะครับ ลองดู มีอาการนะครับทุน มีอาการนะครับ โอเคนวดนิ่มอยู่นะครับ นี่ครับไม้ตวงไซส์สวยด้วยครับตัวนี้ นี่ครับ <laughs> ให้นานาได้ชมก่อนโอเคนี่ครับ ลองนวดนิ่มอีกทีนึงเผื่อเมื่อกี้ฟุกนะครับ โอเคไม่ตวงครับอุ้ย ตัวนั้นครับนี่ มาลองดูผมลองตกแบบ balance ดูนะครับ จะลองเปลี่ยนไปตก balance ดู เป็น balance แตะนะครับแต่ขอเดียวเหมือนเดิมนะครับ ชุดชุดสายก็เป็นชุดไม้ตายนะครับแก้ทุ่นเฉยๆนะครับ ชิ่งหน้าจะสั้นไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า balance แตะจะได้ผลไหม โยนไม่ตรงครับ โยนไม่ตรงจุดที่ตั้งทุ่นนะครับ น่าจะขึ้นเนินพอดี เอ้าเมื่อกี้จมไปแล้วไม่เห็น โธ่ เรียบร้อย อึ๊บไม้ตวงครับนี่ ตั้งมั่วๆยังตกได้นะครับ โอเคครับไปรอชมตัวต่อไปกัน ดูฝูงลูกปลานิลมาขึ้นลงคันเบ็ดนะครับ เยอะนะครับไซส์ประมาณนิ้วโป้งนะครับ ขึ้นเยอะมากครับ เออไม้ตวงครับ ตะเพียนนะครับตัวนี้ไซส์สวยอยู่ครับ โอเคครับไป อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ไม่ได้เอาผ้ามาจะยากหน่อยนะครับ จะลื่นๆนิดนึง ฟ้าครึ้มแล้วนะครับเหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหนนะครับตอนนี้ก็สี่โมงนิดๆแล้วนะครับประมาณสี่โมงยี่สิบได้นะครับตอนนี้ วันนี้ใช้เวลาตกกันไม่นานนะครับ พอเรามาก็ สามโมงเกือบสี่โมงนะครับ ทุ่นไม่ตรงจุดสักรอบเลยตอนนี้ คุณมีอาการนะครับ ฟ้าครึ้มมากนะครับตอนนี้ ทันฝนไหมน้อ อุ๊ยโหหลุด หลุดอีกครับ เสียดาย <laughs> ที่ยกมาแล้ววัดหลุดไปนะครับติดแล้วหลุดไปนะ เพราะว่าจะยกขึ้นมาเก็บเหยื่อนะครับ ยังไม่ตรงจุดเดิมสักทีเลยครับทุน ดูว่านานาจะมองเห็นทุ่นชัดไหมนะครับ ทุ่นมันจะมีอาการนะ ไม่ติดนะครับ ลมแรงนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นปลารวมของวันนี้นะครับที่เอาไปตกมาใช้เวลาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะครับพอดีฝนตกไล่ก่อนก็เลยไม่ได้ถ่ายปิดคลิปนะครับ ยังไงก็รบกวนนะนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ